หลังจากปลูกฝังความเป็นอมตะมา10 ปี คุณจะอยู่ยงคงกระพันเมื่อคุณลงจากภูเขา บทที่169 นายหวังคือใคร ช่วงเวลานี้ หัวใจทั้งหมดของนิวเบนรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในห้องใต้ดินที่หนาวเย็น มันหนาวมาก เมื่อเขาหลบหนีเขาเห็นหลินเฟิงยืนอยู่ไม่ไกลจากงูหลามสีดำ ด้วยความแข็งแกร่งและความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวของงูหลามดำ หลินเฟิงจะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้น หวังโหย่วจือขอให้เขาตามมาหาหลินเฟิงซึ่งมันไม่สมจริงเลย เป็นไปได้ไหมที่หลังจากที่สัตว์ประหลาดย่อยร่างกายของหลินเฟิงและถ่ายอุจจาระแล้วก็สามารถเสิร์ฟมันให้กับหวังโหย่วจือได้ ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวัง ดวงตาของนิวเบนแอบสแกนราชวงศ์โจวตะวันตกพยายามหาทางออก เขาไม่ใช่คนที่เต็มใจรอความตายตราบใดที่ยังมีริบหรี่ของชีวิต เขาก็จะไม่ปล่อยมันไป และในขณะนี้ เขาเห็นคนสองคนเดินช้าๆลงมาจากภูเขา มันคือหลินเฟิงและหลิวเหนิง นิวเบนดูตกใจจากนั้นดวงตาของเขาก็ชุ่มฉ่ำด้วยความตื่นเต้น ก่อนหน้านี้เขาหวังว่าหลินเฟิงจะตายเร็วและกลับชาติมาเกิดแต่ตอนนี้เขาหวังว่า หลินเฟิงมีชีวิตอยู่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อาจารย์หวังนี่เขาเอง เขาเอง เขาคือหลินเฟิง นิวเบนลุกขึ้นจากพื้นชี้ไปที่หลินเฟิงที่กำลังเดินอยู่ไม่ไกลและตะโกนอย่างตื่นเต้น เมื่อทุกคนในตระกูลหวังได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็หันไปมอง เมื่อพวกเขาเห็นหลินเฟิงและหลิวเหนิงดวงตาของพวกเขาก็หรี่ลงเล็กน้อย และเจตนาฆ่าอันแผ่วเบาก็ล้นออกมาจากร่างกายของพวกเขา นายน้อยหลินพวกเขามาจากตระกูลหวัง พวกเขาน่าจะมาเพื่อแก้แค้นคุณ หลิวเหนิงเห็นทุกคนก็กระซิบทันที หลินเฟิงพยักหน้าเดินเข้าไปใกล้แล้วพูดเบาๆ คุณกำลังมองหาฉัน ซิ่วซิ่วซิ่วเมื่อเห็นสิ่งนี้ชายที่แข็งแกร่งหลายคนจากตระกูลหวังก็ย้ายไปล้อมหลินเฟิงเพื่อป้องกันไม่ให้หลินเฟิงหลบหนี ส่วนหลิวเหนิงล่ะ นักรบเพียงคนเดียวจากระดับตะวันตกของอาณาจักรซีอานเทียนถูกพวกเขามองข้ามเป็นครั้งแรก อาจารย์หวัง เขาเป็นคนที่ฆ่าลูกชายของคุณและผู้อาวุโสหลายคนในตระกูลหวังของคุณด้วย ชายผู้นี้หยิ่งผยองอย่างยิ่งเขาตบหน้าและระเบิดเลือดเขาไม่ได้จริงจังกับตระกูลหวังของคุณเลย นิวเบนมองไปที่หลินเฟิงและเยาะเย้ยครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนนี้เขาเกลียดหลินเฟิงอยู่ในใจ ถ้าไม่ใช่เพราะหลินเฟิงเขาคงไม่ต้องอับอายและเสียหน้าขนาดนี้ ตอนนี้เขาแค่อยากให้ตระกูลหวังฆ่าหลินเฟิงอย่างรวดเร็วเพื่อบรรเทาความเกลียดชังในใจของเขา ก่อนที่หวังโหยจือจะพูดอะไรหลินเฟิงก็พูดอย่างใจเย็น ผู้เฒ่านิวอย่างน้อยเราก็ได้พบกัน ดังคำกล่าวที่ว่าธุรกิจไม่สามารถทำได้โดยปราศจากความเมตตา ดังนั้นท่านจึงทรยศต่อข้าเช่นนี้ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา นิวเบนกลัวมากจนแทบจะฉี่ หลินเฟิงผู้โง่เขลาคนนี้ร้ายกาจมาก ณ จุดนี้คุณยังอยากลากฉันลงน้ำอีกเหรอ อาจารย์หวังอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเขาฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเขา นิวเบนอธิบายอย่างเร่งรีบจากนั้นมองไปที่หลินเฟิงอย่างเย็นชาและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใครเคยพบคุณคุณคิดว่าคุณเป็นใครในสายตาของฉันคุณมันแค่เศษเสี้ยว คุณคู่ควรกับการแลกเปลี่ยนกับฉันไหม ตอนนี้ผู้เฒ่าหวังอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมคุณไม่คุกเข่าลงและขอความเมตตาล่ะ บางทีฉันอาจจะปล่อยให้ร่างกายของคุณไม่บุบสลายก็ได้ หลินเฟิงหยุดพูดคุยกับนิวเบนแต่มองไปที่สมาชิกในครอบครัวหวังและถามอย่างใจเย็น ใครคือผู้เฒ่าหวัง คุณคือคนที่ฆ่าหวังซั่วลูกชายของฉันใช่ไหม หวังโหยจือเดินออกไปจ้องมองไปที่หลินเฟิงด้วยดวงตาที่เฉียบคมคู่หนึ่ง เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอันรุนแรง หากรูปลักษณ์สามารถฆ่าได้หลินเฟิงคงตายไปหลายพันครั้ง หลินเฟิงดูที่หวังโหยจือและพบว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นค่อนข้างดีจริงๆ เขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้แล้วครึ่งหนึ่งและอ่อนแอกว่าหลงอาวเทียนก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณคือพระสังฆราชหวังที่นิวเบนเอ่ยถึงใช่ไหม หลินเฟิงถาม ใช่ฉันชื่อหวังโหยจือหัวหน้าคนเก่าของตระกูลหวังคุณฆ่าลูกชายของฉันวันนี้ฉัน บูม หลินเฟิงตบหวังโหยจือเข้าไปในหมอกเลือด ฉากกระทันหันนี้ ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นตกใจ รอยยิ้มเหน็บแนมบนใบหน้าของนิวเบนแข็งเทื่อทันที นักรบอาณาจักรซีอานเทียนของตระกูลหวังหลายคนดูซีดเซียวและพบว่าเป็นการยากที่จะยอมรับความจริงต่อหน้าพวกเขา แม้แต่นิวเบนก็ยังดูตกใจ แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของนายน้อยหลิน แต่เขาก็ยังรู้สึกกลัวมาก นี่คือชายผู้แข็งแกร่งที่กำลังจะเข้าสู่อาณาจักรปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ เขาถูกฆ่าตายทันทีเช่นนั้นเหรอ เมื่อเทียบกับหลินเฟิงผู้ทรงพลัง เขารู้สึกตัวเล็กเหมือนมอดอ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฒ่า อาจารย์ คุณตายอย่างอนาถมาก ในไม่ช้านักรบอาณาจักรซีอานเทียนของตระกูลหวังหลายคนก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของพวกเขาทีละคน พวกเขาดูเจ็บปวดและน้ำตาไหล หัวหน้าตระกูลเก่าคือการสนับสนุนทางจิตวิญญาณของตระกูลหวังและความเชื่อของทุกคนในตระกูลหวัง ไม่นานมานี้ พวกเขายังคงฝันว่าตระกูลหวังจะรุ่งโรจน์เพียงใดเมื่อเจ้านายเก่าของพวกเขากลายเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้อย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามตอนนี้ ฝันสลายทุกอย่างจบ เมื่อหัวหน้าครอบครัวคนเก่าเสียชีวิต จะเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลหวังจะรุ่งเรืองในอีก100 ปีข้างหน้า แก้แค้นนายเฒ่า นักรบในระดับที่ 8 ของอาณาจักรซีอานเทียนมีดวงตาสีแดงและจ้องมองไปที่ หลินเฟิงดูเหมือนเขาจะสูญเสียสติเนื่องจากความเศร้ามากเกินไป และมีก๊าซสีขาวเหมือนวัวออกมาจากจมูกของเขา แก้แค้น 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 นักรบตระกูลหวังคนอื่นๆก็คำรามและโจมตีหลินเฟิงอย่างสิ้นหวัง หลินเฟิงดูประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ คนกลุ่มนี้รู้ว่าพวกเขาไม่เหมาะกับฉัน แต่พวกเขายังกล้าโจมตีพวกเขาไม่มีชีวิต เหรอ ดูเหมือนนะว่า ตระกูลหวังยังคงมีบางอย่าง หลินเฟิงรู้ชัดเจนมากว่ามีสิ่งที่เรียกว่าศรัทธา เมื่อคุณมีศรัทธาคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและปราศจากความกลัวโดยไม่คำนึงถึงความเป็นและความตาย น่าเสียดาย โดยปกติแล้วเมื่อหวังโหย่วจือกลายเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ ตระกูลหวังอาจพัฒนาเป็นตระกูลระดับสูงได้จริงๆ ฉันเจอเขาแล้วน่าเสียดาย มาทีละคนไม่ต้องรีบ เมื่อคุณลงไปที่นั่นแล้วคุณสามารถรวมตัวกันและมุ่งมั่นที่จะสานต่อตระกูลหวัง หลินเฟิงปลอบใจและยื่นมือออกไป หลินเฟิงรู้สึกประทับใจมากกับวิญญาณที่คุกคามชีวิตของคนกลุ่มนี้ ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะทิ้งทั้งร่างให้กับอีกฝ่าย กาก้า ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลินเฟิงก็บดขยี้คอของปรมาจารย์อาณาจักรซีอานเทียนของตระกูลหวังหลายสิบคนที่ขึ้นมาอย่างง่ายดาย และพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตอย่างอนาถในจุดนั้น หลังจากสังหารนักรบหลายคนจากตระกูลหวังแล้วหลินเฟิงก็หันสายตาไปที่นิวเบน เมื่อนิวเบนเห็นหลินเฟิงมองมาที่เขาสมองของเขาก็พึมพำและเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไป และเขาก็คุกเข่าลงบนพื้น เป็นไรไปเมื่อกี้คุณไม่มั่นใจมากเหรอที่บอกว่าฉันผายลม คุกเข่าต่อหน้าตดก็ไม่แย่สักหน่อยเหรอ หลินเฟิงถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ ปังปังปัง นิวเบนยังคงก้มหน้าอยู่และหน้าผากของเขาก็เต็มไปด้วยเลือดและเนื้อในทันที ราวกับว่าเขาไม่รู้ถึงความเจ็บปวด ในขณะนี้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตซีอานเทียนมากมาย ทางทิศตะวันตกอยู่ที่ระดับที่ 7 ของอาณาจักรซีอานเทียนทั้ง3แห่งอยู่ที่ระดับที่ 8 ของอาณาจักรซีอานเทียนและอีกแห่งอยู่ที่ระดับที่ 9 ของอาณาจักรซีอานเทียน และหวังโหย่วจือก็ก้าวเข้าสู่อาณาจักรปรมาจารย์ได้เพียงครึ่งเดียว กองกำลังนี้สามารถกวาดล้างเมืองต่างๆในมณฑลเจียงหนานได้อย่างง่ายดายแต่ หลินเฟิงสังหารพวกเขาทั้งหมดภายในไม่กี่วินาที ทันใดนั้นเขาก็คิดถึงว่าทำไมหลินเฟิงที่ควรจะถูกงูหลามยักษ์กินจึงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า งูเหลือมยักษ์ตัวนั้นถูกหลินเฟิงฆ่า บทที่170นัดใหญ่จากสำนักงานใหญ่ เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้นิวเบนก็เคาะหัวและเคาะเร็วขึ้นขณะที่เขาเคาะเขาก็ตัวสั่นและพูดว่า อาจารย์หลินฉันคิดผิด ฉันรู้ว่าฉันคิดผิด ฉันผายลม ถ้ามีมากก็ปล่อยฉันไป คุณคิดว่าผอมาจะปล่อยคุณไปเหรอ หลินเฟิงกล่าวด้วยความสนใจ นิวเบนคนนี้ก็เป็นคนโหดร้ายเช่นกันหัวของเขากำลังจะล้มลงแต่เขาก็ยังทำอยู่ อาจารย์หลินฉันมีหินวิญญาณอยู่ที่นี่ ฉันมีหินวิญญาณอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นนิวเบนก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างและหยิบถุงหินวิญญาณออกจากอ้อมแขนของเขาอย่างเมามัน ตลกจริงๆเห็นได้ชัดว่านี่คือหินวิญญาณของฉัน มันกลายเป็นของคุณได้อย่างไร หลินเฟิงยื่นมือขวาออกมาเบาๆแล้วคว้ากระเป๋ามาเขามองดูสั้นๆและพบว่ามีหินวิญญาณเพียง8ก้อนอยู่ในนั้น คุณหลินโปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ได้โปรด ฉันมีชายชราอยู่เหนือฉันและมีชายหนุ่มอยู่ต่ำกว่าฉัน ฉันไม่สามารถตายได้ นิวเบนขอร้อง หลินเฟิงจับคอของนิวเบนอย่างดุเดือดอุ้มเขาขึ้นมาและพูดอย่างใจเย็น เอาล่ะ เห็นคุณโค้ดมาเป็นเวลานานแล้วฉันจะทิ้งคุณไว้ทั้งตัวด้วย นอกจากนี้คุณยังเป็นปรมาจารย์ในระดับที่5ของอาณาจักรซีอานเทียนอย่าขี้ขลาดและตายอย่างมีศักดิ์ศรี โอเคไหม เมื่อนิวเบนได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาว และเขาตกใจมากจนเป็นลม หลินเฟิงพูดไม่ออกและพร้อมที่จะบดขยี้คอของนิวเบน แต่ในขณะนี้ ไม่ไกล มีร่างอีกหลายตัววิ่งเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้คือนักรบของพันธมิตรศิลปะการต่อสู้ปักกิ่งหางโจว พวกเขาได้รับข่าวว่ามีนักรบจำนวนมากมารวมตัวกันที่ภูเขาผู่โถวอ พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงรีบวิ่งไปทันที เมื่อทุกคนมาถึงที่เกิดเหตุและเห็นศพนอนอยู่บนพื้น ม่านตาของพวกเขาหดตัวและหัวใจของพวกเขาพลิกคว่ำ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตซีอานเทียนจำนวนมากเสียชีวิต หยุดปล่อยเขาไป ผู้นำชายเสื้อเขียวพูดกับหลินเฟิงอย่างเย็นชา ชายเสื้อเขียวชื่อจางหอยู่ไห่ เนื่องจากหมาตงเฟิงอดีตผู้บังคับใช้กฎหมายในปักกิ่งและหางโจวถูกสังหารในข้อหากบฏ เขาจึงรับหน้าที่นี้ในช่วงเวลาวิกฤตและเข้ามาแทนที่หมาตงเฟิง ดังคำกล่าวที่ว่าสามสิ่งที่เจ้าหน้าที่คนใหม่ต้องทำเมื่อเข้ารับตำแหน่งคือ เขาไม่อยากให้ปัญหาใดๆเกิดขึ้นในปักกิ่งและหางโจวระหว่างดำรงตำแหน่ง ไม่คิดว่าเรื่องสำคัญเช่นนี้จะเกิดขึ้น คุณคือใคร หลินเฟิงถาม ฉันชื่อจางหอยู่ไห่ผู้บังคับใช้กฎหมายของเมืองปักกิ่งหางโจว ปล่อยเขาไปเร็วเรามีเรื่องต้องคุยกัน น้ำเสียงของจางหอยู่ไห่อ่อนลงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะรู้สาเหตุเฉพาะของเรื่องและรายละเอียดของชายหนุ่มชุดขาวที่อยู่ตรงหน้า เขาก็วางแผนที่จะอยู่ในด้านความปลอดภัยก่อน ฉันไม่ได้คาดหวังช่วงเวลาต่อไป หลินเฟิงไม่ลังเลเลยที่จะบดขยี้คอของนิวเบน คุณนี่อวดดี จางหอยู่ไห่มองไปที่ร่างกายของนิวเบนและสีหน้าของเขาก็ดูน่าเกลียดมาก กลุ่มนักรบที่เขาพามารีบวิ่งไปข้างหน้าและล้อมรอบหลินเฟิง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะลงมือเมื่อใดก็ได้ หลินเฟิงเหลือบมองนักรบแห่งราชวงศ์โจวตะวันตกอย่างไม่ได้ตั้งใจและไม่สนใจเลย เขาพูดอย่างใจเย็น เนื่องจากคุณเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ในเมืองปักกิ่งหางโจว คุณจำฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณต้องชดใช้ราคาสำหรับการสังหารนักรบจำนวนมากในเมืองหางโจวของเรา คนเช่นคุณจะไม่มีวันได้รับอนุญาตให้กระทำการโดยประมาทในอาณาจักรต้าเซีย จางหอยู่ไห่กล่าวอย่างเย็นชา ฉันชื่อหลินเฟิง หลินเฟิงกล่าวเบาๆ ทันทีที่ข้อความนี้ออกมา จางหอยู่ไห่ดูตกใจในตอนแรกจากนั้นม่านตาของเขาก็หดตัวลงทันที ไม่นานมานี้ หลงอาวเทียนหัวหน้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของมณฑลเจียงหนานถูกชายหนุ่มชื่อหลินเฟิงสังหาร แม้ว่าเรื่องนี้จะถูกปราบปรามอย่างรวดเร็วโดยหน่วยงานระดับสูงและไม่แพร่กระจายอย่างกว้างขวางเกินไป ในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายแต่เขาก็ยังรู้เรื่องนี้ทันที ท่ามกลางข่าวที่ออกมา ฉันได้เรียนรู้ว่าหลินเฟิงนี้ไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังโหดร้ายและสังหารอีกด้วย ไม่ว่าใครก็ตามที่ยั่วยุเขาพวกเขาก็จะต้องตาย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ จู่ๆจางหอยู่ไห่ก็เริ่มกังวล ถ้าเป็นหลินเฟิงจริงๆเขาจะต้องไม่โกรธเคืองไม่เช่นนั้นเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้แต่หัวหน้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก็ถูกฆ่าตายอย่างไม่ตั้งใจ ไม่ต้องพูดถึงเขาเลย คุณคือหลินเฟิงจากจินหลิง คุณคิดอย่างไร หลินเฟิงกล่าวเบาๆ ป๋อง จางหอยู่ไห่ไม่ลังเลเลยคุกเข่าลงข้างหนึ่งแล้วพูดด้วยความเคารพ ฉันไม่รู้ว่าหลินเฟิงมาจากปักกิ่งและหางโจวจากระยะไกลและขอให้หลินเฟิงชดใช้บาปของเขา ฟู่ เมื่อเห็นฉากนี้นักรบพันธมิตรศิลปะการต่อสู้หลายคนก็สูดอากาศ ที่มุมห้องคุณย่าจินหัวซึ่งแกล้งทำเป็นตายก็ทำให้รูม่านตาของเธอก็หดตัวลงเช่นกัน จางหอยู่ไห่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายที่ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของเจตจำนงของประเทศ อาจกล่าวได้ว่า แม้แต่หวังโหย่วจือก็ยังก้มกราบและประจบประแจงจางหอยู่ไห่เมื่อเขาเห็นเขา อย่างไรก็ตามการคุกเข่าลงต่อหน้า หลินเฟิง หลินเฟิงนี่คือใคร ไม่ต้องคุกเข่าหรอกแค่ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วอย่ายุ่งกับฉัน หลินเฟิงมองไปที่หลิวเหนิงและวิ่งออกไปในระยะไกล เมื่อเห็นสิ่งนี้หลิวเหนิงก็สงบลงและรีบตามไป ขณะที่ทั้งสองจากไป ทุกคนในสนามกลับมามีสติอีกครั้ง ผู้บังคับบัญชาจางเขาไปแล้วลุกขึ้นเร็วเข้า นักรบอาณาจักรโหวอเทียนจากพันธมิตรศิลปะการต่อสู้กระซิบ ช่วยฉันด้วย จางหอยู่ไห่กล่าว นักรบที่ได้มานั้นตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงช่วยจางหอยู่ไห่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว จางหอยู่ไห่นั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่และพักสักพักก่อนที่เขาจะหายจากความกลัวในตอนนี้ ไม่มีใครรู้ถึงความแข็งแกร่งของหลินเฟิงมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจวนจะตายจริงๆ ถ้าฉันทำผิดฉันอาจถูกยิงเข้าในหมอกเลือด แต่หลินเฟิงนี้ดูไม่เป็นอันตรายเลย ทำไมมีข่าวว่าเขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าทุกคนรอบตัว จางหอยู่ไห่ขยับตาไปที่คุณยายจินวาและถามด้วยเสียงทุ้ม เกิดอะไรขึ้น ทำไมหลินเฟิงถึงฆ่าตระกูลหวัง เป็นเช่นนั้น ย่าจินหัวไม่กล้าปิดบังอะไรเธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์ทีละเรื่อง เป็นเขาจริงๆ หวังโหย่วจือเป็นปรมาจารย์ครึ่งก้าว และเขาก็ถูกฆ่าตายทันที ทำไมหลินเฟิงถึงแข็งแกร่งขนาดนี้เจียนโชก็เหมือนกับสัตว์ จางหอยู่ไห่กลืนน้ำลาย เขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วรีบโทรไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อรายงานเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงปักกิ่งและหางโจว ในเวลาเดียวกัน สำนักงานใหญ่พันธมิตรศิลปะการต่อสู้เมืองจินหลิง หยุนจงเทียนและเย่เทียนหลงยืนด้วยความเคารพต่อหน้าชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนมีใบหน้าแบบจีนคิ้วหนาและตาโตโครงสร้างที่แข็งแกร่งและรัศมีที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงการกดขี่อย่างรุนแรง ในขณะนี้เขากำลังถือโทรศัพท์และฟังเนื้อหาในโทรศัพท์อย่างเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นาน เขาเพิ่งวางสายโทรศัพท์แล้วพูดอย่างเย็นชา หลินเฟิงคนนี้บ้าไปแล้วจริงๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ เขาก็ไปที่เมืองปักกิ่งหางโจว และกวาดล้างสมาชิกระดับสูงของตระกูลหวัง แม้แต่ผู้เฒ่านิวเบนแห่งหอการค้าไปหยุนก็ถูกเขาฆ่า นี่มันเป็นการฆ่าจริงๆ เขาเสพติดการฆ่าแล้ว เมื่อได้ยินอย่างนี้ การแสดงออกของหยุนจงเทียนและเย่เทียนหลงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีใครเห็น หลินเฟิงตั้งแต่เมื่อวานถึงตอนนี้ปรากฏว่าเขาไปปักกิ่งและหางโจว อาจารย์เจ้ามีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า หยุนจงเทียนกระซิบ ถูกต้อง อันที่จริงผู้คนที่หลินเฟิงสังหารล้วนเป็นคนที่ทำให้เขาขุ่นเคือง และพวกเขาไม่นับว่าเป็นการฆ่าผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ เย่เทียนหลงยังกล่าวด้วยความเคารพ เกี่ยวกับการฆาตกรรมหลงอาวเทียนทั้งคู่เลือกที่จะเข้าข้างหลินเฟิง หลังจากที่สำนักงานใหญ่ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไป ทั้งสองยังเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นทีละคน พวกเขาเชื่อว่าหลงอาวเทียนทำผิดพลาดครั้งใหญ่โดยสันนิษฐานว่าหลินเฟิงปล่อยเขาไปเขายังคงต้องการฆ่าหลินเฟิงด้วยการลอบโจมตีอย่างเห็นได้ชัด บนหลินเฟิง ยิ่งไปกว่านั้นหลินเฟิงยังสังหารดาวโมปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ของกลุ่มหยาฉี และนำความรุ่งโรจน์มาสู่ประเทศ นี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความพยายามของคนสองคน ผู้ใหญ่จากสำนักงานใหญ่ก็สงบลงเล็กน้อยและตัดสินใจพูดคุยกับหลินเฟิงด้วยตนเอง อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดเลยว่าในเวลานี้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับปักกิ่งและหางโจวจะถูกรายงานอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งสองทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย คุณหลินคุณหลินคุณมั่นคงกว่านี้ไม่ได้ เหรอ ไปไหนก็มีคนตาย เอาล่ะ คุณสองคนไม่ต้องอธิบายให้เขาฟัง ไม่ว่าจะเป็นใครเขาฆ่าผู้คนอย่างโจ่งแจ้งและฆ่าทุกคนในต้าเซียอย่างโจ่งแจ้ง สิ่งนี้ไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด ฉันต้องโค่นเขาลง ให้เขารู้ว่าดินแดนนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เขาจะทำหยิ่งผยองได้ เจ้าวูจิกล่าวอย่างเย็นชา บทที่ 171 เจียงซีอยู่ลงจากภูเขา ประตูซวนหลิง บนยอดเขาสูงตระหง่าน มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งในชุดขาวหลับตาเล็กน้อย นั่งขัดสมาธิ หากสังเกตดีๆจะพบว่าผิวที่เหมือนหิมะของผู้หญิงในชุดขาวนั้นเต็มไปด้วยออร่าจางๆ สายลมจากภูเขาพัดพลิ้วไปตามมุมเสื้อผ้าของเธอ ประดับประดาด้วยกลิ่นอายเธอดูไม่มีตัวตนราวกับเทพธิดาลึกลับจากสวรรค์ทั้งเก้าที่ลงมายังโลก และเพียงแค่นั้น บูม รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวปะทุออกมาจากร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผู้หญิงในชุดขาวค่อยๆลืมตาขึ้นและมีแสงแอวบวาบในดวงตาที่ชัดเจนของเธอ อาณาจักรซีอานเทียน ในที่สุดฉันก็ก้าวเข้าสู่อาณาจักรซีอานเทียน เจียงซีอยู่พึมพำกับตัวเอง วันนี้ เทออนอมานานเกินไปแล้ว ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเธอขึ้นไปบนภูเขาและเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ของเธอ เธอฝึกฝนอย่างหนักเพื่อวันนี้เท่านั้น ปีนี้เธออายุเพียง 27 ปีในวัยนี้เมื่อเธอเข้าสู่อาณาจักรซีอานเทียนเธอก็เป็นผู้นำที่แท้จริงแม้แต่ในนิกายซวนหลิง ในความเป็นจริงตราบใดที่เขาสามารถเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ได้ก่อนอายุ10 ขวบ เขาอาจไม่สามารถแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำของสำนักซวนหลิงได้ในอนาคต ในเมื่อฉันได้ทะลุผ่านอาณาจักรซีอานเทียนแล้วฉันควรลงไปที่ภูเขาเพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัวที่ยากจนของฉัน หลินเฟิง ฉันให้ข้อได้เปรียบแก่คุณโดยปล่อยให้คุณมีชีวิตอยู่ได้นานขนาดนี้ เจียงซีหอยู่ลุกขึ้นยืน ร่างกายที่เพรียวบางและสง่างามของเธอดูเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยชั้นทรายสีทองภายใต้แสงแดดจางๆซึ่งมีเสน่ห์อย่างยิ่ง ณ ขณะนี้ ชูวอ ชายชราผมหงอกในชุดคลุมสีเทาบินมาจากระยะไกลและลงมาอยู่ตรงหน้าเจียงซีหยู ชายชราในชุดคลุมสีเทานี้คืออาจารย์ของเจียงซีหยู ผู้อาวุโสคนที่3ของนิกายซวนหลิง อาจารย์สวนเต๋อ ศิษย์ที่รักในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จ ดวงตาของอาจารย์สวนเต๋อเป็นประกายด้วยแววตากระตือรือร้น เมื่อเจียงซีหอยู่เห็นเจ้านายของเขามาถึง ใบหน้าที่สวยงามของเขาก็มีหน้าตาที่ไม่เป็นธรรมชาติ ศิษย์ที่ดีของฉันในขณะที่อาจารย์ช่วยให้คุณเข้าสู่อาณาจักรโดยกำเนิด คุณควรบริจาคพลังงานหยวนหยินของคุณให้กับอาจารย์ด้วย คุณจะไม่เสียใจใช่ไหม อาจารย์สวนเต๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม อาจารย์ท่านกังวลมากเกินไปแล้ว เจียงซีอยู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าและเห็นด้วย เธอรู้ว่าแม้ว่าเธอจะอยู่ในอาณาจักรซีอานเทียนแล้วแต่เธอก็ยังคงเป็นแค่มดต่อหน้าชายชราคนนี้ และเมื่อเธอขึ้นไปบนภูเขาครั้งแรก ชายชราก็บอกเธออย่างชัดเจนเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น เธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ทางกายภาพมากนัก ศิษย์ดี มาเถิด ข้าจะอ่อนโยน อาจารย์สวนเต๋อยิ้มเล็กน้อยจับมือ เจียงซีอยู่ไว้ในอ้อมแขนของเขาด้วยมือขวาจากนั้นโบกมือซ้ายเบาๆกลายเป็นแสงที่ปกคลุมร่างกายของพวกเขา นั่นคือทั้งหมด ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา ม่านแสงค่อยๆหายไป เจียงซีอยู่ลุกขึ้นจากพื้นขณะสวมเสื้อผ้าของเธอ แม้ว่าใบหน้าที่สวยงามของเธอจะเป็นสีดอกกุหลาบ แต่ก็มีความเจ็บปวดเช่นกัน ในทางกลับกันอาจารย์สวนเต๋อเปลือยเปล่าและนั่งขัดสมาธิราวกับว่ามีไฟลุกโชนอยู่ในร่างกายของเขา ทำให้ร่างกายของเขาร้อน อาณาจักรซีอานเทียนนั้นเทียบเท่ากับผู้ฝึกหัดในขั้นตอนการสร้างรากฐานแล้ว หยวนหยินฉีของผู้ฝึกหัดในระยะสร้างรากฐานนั้นเป็นยาชูกำลังที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ทำให้เขาสามารถเข้าถึงระดับที่สูงขึ้นในขอบเขตของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ ชู่ ชายชราสวนเต๋อค่อยๆลืมตาขึ้นหายใจเข้ายาวมองที่เจียงซีอยู่และพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเป็นลูกศิษย์ที่ดีจริงๆ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณ ฉันไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ฉันจะสามารถเข้าสู่ขั้นกลางของอาณาจักรปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ได้ เจียงซีอยู่พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันจะลงจากภูเขาเพื่อล้างแค้นให้ครอบครัวของฉัน ไป เมื่อคุณไปถึงด้านล่างของภูเขาคุณสามารถติดต่อกับผู้หญิงคนนี้ชื่อโจ หยุนเหมยอ คนคนนี้เป็นผู้นำคนที่สามของสันคูทางเธอจะช่วยคุณตามหาหลินเฟิง ชายชราสวนเต๋อหยิบข้อมูลติดต่อออกมาแล้วมอบให้เจียงซีหยู ขอบคุณมากอาจารย์ เจียงซีหยูพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นรีบวิ่งลงจากภูเขา ชายชราสวนเต๋อมองแผ่นหลังอันเรียวยาวของเจียงซีหยู นึกถึงรสชาติเมื่อกี้อดไม่ได้ที่จะเลียลิ้นของเขาและพึมพำ พลังที่ของหยวนหยินไม่สามารถดึงออกมาได้ในคราวเดียว มันจะต้องถ่ายหลายครั้ง ประมาณ8 โมงเย็น หลินเฟิงและหลิวเหนิงกลับไปที่เมืองจินหลิง ทริปไปภูเขาผู่ถัวในปักกิ่งและหางโจวครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ เขาไม่เพียงแต่เรียนรู้ศิลปะการดูดซับน้ำอสุจิเท่านั้น แต่เขายังปรับปรุงการฝึกฝนของเขาจนถึงระดับกลางของวิญญาณแรกเกิดซึ่งทำให้หลินเฟิงรู้สึกดีมาก เอาล่ะ เรามาถึงที่หมายแล้วลาก่อนแล้วพบกันใหม่ หลินเฟิงตบไหล่หลิวเหนิงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่เขาเกิดมีคนไม่มากที่เขาชอบ เย่เทียนซินคือหนึ่งในนั้นหลิวเหนิงก็เป็นหนึ่งในนั้นและตันเทียนหงแห่งสันคูทังก็แทบจะนับไม่ได้ว่าเป็นครึ่งหนึ่ง หลิวเหนิงดูไม่เต็มใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ราวกับว่าเขาไม่ต้องการออกจากหลินเฟิง เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณชายหลินฉันมีคำขอที่ไร้ความปราณีฉันไม่รู้ว่าจะพูดหรือไม่ มาคุยกันเรื่องนี้ก่อน หลินเฟิงกล่าว มันเป็นเทคนิคของคุณที่ทำให้คุณใหญ่ขึ้นและหนาขึ้น คุณช่วยสอนฉันได้ไหม หลิวเหนิงหัวเราะแห้งๆ หลินเฟิงเลิกคิ้วเมื่อได้ยินสิ่งนี้ จากนั้นมองไปที่ร่างกายส่วนล่างของหลิวเหนิง หลิวเหนิงสังเกตเห็นการจ้องมองของหลินเฟิงและอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ใช่ว่าฉันไม่สอนคุณแต่คุณไม่สามารถใช้กฎสวรรค์ช้างและโลกได้จนกว่าจะถึงระดับหนึ่ง และกฎสวรรค์ช้างและโลกไม่ได้ใช้ในแบบที่คุณคิด หลินเฟิงส่ายหัว หลิวเหนิงดูเสียใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ อย่าเพิ่งท้อแท้ฉันจะเขียนใบสั่งยาให้คุณเพื่อช่วยให้คุณยาวขึ้น5 เซนติเมตร หลินเฟิงกล่าว จริงเหรอ มีใบสั่งยาแบบนั้นด้วยเหรอ คุณหลินอย่าโกหกฉันนะ หลิวเหนิงดูตกใจ หลินเฟิงไม่ได้พูดแต่หยิบปากกาและกระดาษออกมาจากกระเป๋า เฉียนคุณเขียนข้อความหลายสิบบรรทัดแล้วมอบให้ หลิวเหนิง หลิวเหนิงดูใบสั่งยาแล้วพบว่ามียาสมุนไพรจีนมากมายที่เขาไม่รู้จัก ชื่อของยาสมุนไพรจีนแต่ละชนิดนั้นแปลกมาก เช่นเอปิมีเดียมและซิสแตนเช่ดีเซอร์ติโคลาซึ่งเขารู้สึกเขินอายที่จะออกเสียง